สวัสดีครับพี่ๆนักลงทุนทุกท่าน วันนี้นะครับอยู่กับอาโนบอลเต็งครับผม อยู่ในช่วงวิเคราะห์บอลนะครับในวันพฤหัสบดีที่ สาม สิงหาคมนะครับผม ก็วันนี้นะครับอาโนบอลเต็งได้หยิบยกมาให้ สาม คู่นะครับผม ก็อยู่ในศึกยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟรนซ์ลีกนะครับ ก็คู่แรกนะครับเป็นคูพีเอสครับผมพบกับเดอร์ลี่ซิตี้นะครับในเวลา ห้าทุ่มครับผม ส่วนคู่ที่สองนะครับเป็นโรเซนบอกนะครับผมพบกับคูซาเดอร์ เอฟ ซี นะครับในเวลาเที่ยงคืนครับผม ส่วนคู่สุดท้ายนะครับเป็นฮัมบาร์บี้นะครับผมพบกับกเวนเต้เอนเซเต้นะครับผมในเวลาตีหนึ่งครับ ก็สำหรับสามคู่ที่อาโนได้หยิบยกมาให้ในวันนี้นะครับผมหวังว่าจะทำกำไรแล้วก็เฮรับทรัพย์ไปครับพร้อมๆพี่นักลงทุนนะครับ ก็สำหรับผลงานในกลุ่ม วี พี ของพวกเรานะครับก็มีตามนี้เลยครับมีแต่ผลงานดีๆทั้งนั้นเลยนะครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่อยากเข้ากลุ่ม วี พี นะครับหรืออยากร่วมมาเป็นครอบครัวเดียวกับอาโนบอลเต็งนะครับผม แอดไลน์มาตามนี้ได้เลยครับแอดห้าสามสอง คิว พี เอช แซด ดับเบิลยู นะครับผมใส่อย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะครับก็ในกลุ่มเรานะครับผมมี พี พี อัปเดตบินให้ตลอดเวลาเลยครับผมบอลสดไม่พลาดทุกนัดไม่พลาดทุกแมตช์แน่นอนครับผมพร้อมเฮรับทรัพย์กันตลอดเวลาเลยครับ แล้วก็ในกลุ่มเรานะครับผมมีกิจกรรมลุ้นรับเสื้อนะครับเพียงมียอดฝากห้าร้อยบาทขึ้นไปนะครับผมรับเสื้อฟุตบอลฟรีไปเลยนะครับ มาครับเรามาดูคู่แรกกันก่อนเลยนะครับผมระหว่างคูพีเอสนะครับพบกับเดอร์ลี่ซิตี้นะครับ ก็สำหรับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับผมทางหน้าคูพีเอสนะครับลงเล่นไปสิบแปดนัดนะครับผมเล่นในบ้านไปสิบนัดครับผมเก็บชัยชนะไปหกนัดแล้วก็แพ้ไปสี่นัดครับผม ส่วนออกไปเยือนของด้านคูพีเอสนะครับผมลงเล่นไปแปดนัดครับชนะห้านะครับผมเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับจบอันดับที่หนึ่งของตารางครับผมแต้มรวมมีสามสิบห้าแต้มนะครับ ส่วนทางด้านเดอร์ลี่ซิตี้ครับผมลงเล่นไปยี่สิบห้านัดครับผมก็เล่นในบ้านไปสิบสามนัดนะครับชนะหกเสมอสี่แพ้สามครับผม ส่วนออกไปเล่นนอกบ้านครับผมทางเดอร์ลี่ซิตี้นะครับลงเล่นไปสิบสองนัดครับ ชนะหกเสมอสามแพ้สามนะครับจบอันดับที่สามของตารางครับผมแต้มรวมมีสี่สิบสามแต้มนะครับ ส่วนสำหรับฟอร์มห้านัดล่าสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านคูพีเอสครับในฟอร์มห้านัดล่าสุดนี้นะครับก็เก็บชัยชนะไปได้หนึ่งนัดครับผมเสมอสองนัดแล้วก็แพ้สองนัดนะครับ ส่วนทางด้านเดอร์ลี่ซิตี้ครับผมในฟอร์มห้านัดล่าสุดนี้นะครับก็เก็บชัยชนะไปได้ถึงสี่นัดนะครับผมแล้วก็เสมอเพียงนัดเดียวครับ ก็สำหรับผลงาน head to head นะครับหรือผลงานการพบกันของคู่นี้นะครับเคยเจอกันครับเพียงแค่หนึ่งนัดหนึ่งแมตช์เท่านั้นนะครับผมคะแนนนั้นนั้นเป็นทางด้านเดอร์ลี่ซิตี้ครับที่สามารถเก็บชัยชนะจากคูพีเอสไปได้นะครับ มาครับมาดูคู่ที่สองกันต่อเลยครับผมระหว่างโรเซนบอกนะครับพบกับคูซาเดอร์ เอฟ ซี นะครับผม ก็สำหรับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับทางด้านโรเซนบอกนะครับผมลงเล่นไปสิบเจ็ดนัดนะครับผมเล่นในบ้านไปสิบนัดครับก็ชนะไปห้านะครับผมเสมอหนึ่งแพ้สี่ครับส่วนออกไปเยือนครับลงเล่นไปเจ็ดนัดครับผมชนะหนึ่งนะครับเสมอสามแพ้สามครับจบอันดับที่เก้านะครับผมแต้มรวมมียี่สิบสองแต้มครับ ส่วนหน้าคูซาเดอร์นะครับผมลงเล่นไปสามสิบสามนัดครับผม ก็เล่นในบ้านไปสิบเจ็ดนัดนะครับผมชนะสิบสี่เสมอสองแพ้หนึ่งนะครับ ส่วนออกไปเยือนของทางด้านคูซาเดอร์ เอฟ ซี ครับผมลงเล่นไปสิบหกนัดครับ ก็ชนะไปสี่นะครับผมเสมอหกแพ้หกนะครับจบอันดับที่ห้าครับผมแต้มรวมมีหกสิบสองแต้มนะครับ ก็สำหรับฟอร์มห้านัดล่าสุดของทั้งคู่นะครับผมทางด้านโรเซนบอกครับในฟอร์มห้านัดล่าสุดนี้นะครับก็เก็บชัยชนะไปได้สามนัดครับผมเสมอหนึ่งนัดแล้วก็แพ้หนึ่งนัดครับ ส่วนทางด้านครูซาเดอร์ เอฟ ซี ครับผมฟอร์มห้านัดล่าสุดนี้ครับก็เก็บชัยชนะไปได้สองนัดครับผมเสมอสองนัดแล้วก็แพ้หนึ่งนัดครับ สำหรับผลงานการพบกันของคู่นี้นะครับผมหรือ Head to Head ของคู่นี้นะครับก็เคยเจอกันไปแล้วนะครับหลายนัดหลายแมตช์นะครับผมแต่ผมขออนุญาตหยิบยกมาเพียงห้านัดล่าสุดนะครับ ก็ในฟอร์มผลงานการพบกันห้านัดล่าสุดนี้นะครับเป็นทางด้านโรเซนบอกนะครับผมที่เก็บชัยชนะไปได้ถึงสี่นัดครับผมแล้วก็เสมอหนึ่งนัดนะครับ มาครับมาต่อคู่ที่สามกันครับผมระหว่างฮัมมาบี้นะครับผมพบกับ เอฟ ซี ทเวนเต้นะครับ ก็สำหรับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับผมทางด้านฮัมมาบี้ครับผมลงเล่นไปสิบแปดนัดนะครับเล่นในบ้านไปแปดนัดครับผมชนะหกเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ ส่วนออกไปเล่นนอกบ้านนะครับผมลงเล่นไปสิบนัดครับชนะหนึ่งนะครับผมเสมอสามแพ้หกนะครับ จบอันดับที่หกของตารางครับผมแต้มรวมมียี่สิบห้าแต้มครับ ส่วนทางด้าน เอฟ ซี ทเวนเต้นะครับผมลงเล่นไปสามสิบสี่นัดครับผมก็เล่นในบ้านไปสิบเจ็ดนัดครับเก็บชัยชนะได้สิบสามนะครับผมเสมอสี่และยังไม่เคยแพ้ในบ้านของตัวเองนะครับผม ส่วนออกไปเล่นนอกบ้านครับทางด้าน เอฟ ซี ทเวนเต้นะครับผมลงเล่นไปสิบเจ็ดนัดเช่นกันครับก็เก็บชัยชนะไปได้ห้านัดนะครับผมเสมอหกแพ้หกนะครับ จบอันดับที่ห้าของตารางครับผมแต้มรวมมีหกสิบสี่แต้มนะครับ มาครับเดี๋ยวมาเริ่มสรุปคู่แรกกันก่อนเลยนะครับผมระหว่าง คู พี เอส นะครับพบกับเดลี่ซิตี้ครับผม ก็สำหรับเรทราคาหรือแฮนดิแคปคู่นี้นะครับเปิดมาที่ราคาปปครับผมหรือราคาปปาตะกุมนะครับ ซึ่งคู่นี้นะครับผมอย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะครับผมและความที่เดลี่ซิตี้นะครับทุนความได้เปรียบมาก่อนนะครับผมในเกมเล็กแรกนะครับได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับผม แม้ว่าจะเป็นสกอร์ที่ยังไว้วางใจไม่ได้ครับแต่นั่นก็การันตีเห็นได้แล้วว่านะครับผมทีมเยือนคราวนี้นะครับพร้อมเล่นแบบรัดกุมสุดๆครับผมต่างกับ คู พี เอส นะครับเจ้าบ้านในนัดนี้นะครับผมที่ต้องจำเป็นนะครับเดินหน้าบุกสถานเดียวนะครับเพื่อทวงสกอร์คืนมานะครับแต่อย่างว่าแล้วครับผมด้วยผลตอกฝาโลงนะครับได้เลยนะครับผมฟันทิ้งรองเดลี่ซิตี้ได้เลยนะครับผมไปที่เดลี่ซิตี้นะครับพร้อมรับทัพมาต่อคู่ที่สองครับระหว่างโรเซนบอกนะครับพบกับคูซาเดอร์ เอฟ ซี นะครับผม ส่วนสำหรับเรทราคาหรือแฮนดิแคปของคู่นี้นะครับเปิดมาที่ลูกครึ่งควบสองครับผม ก็สำหรับคู่นี้นะครับในเกมเล็กแลกเจ้ากันมานะครับผมแบบสนุกนะครับผมสองประตูต่อสองนะครับต่างฝ่ายต่างมีโอกาสด้วยกันทั้งคู่ครับผมบอกเลยว่าสูสีสุดๆนะครับผมส่วนเกมเล็กแรกที่สองครับมาเล่นในบ้านของโรเซนบอกนะครับผมต้องบอกเลยเกมนะครับอาจจะเปลี่ยนไปแน่นอนนะครับผมพอโรเซนบอกนะครับได้เปรียบที่เล่นในบ้านนะครับผมแล้วก็ผลงานในบ้านของพวกเขานะครับทำได้ดีเสียด้วยนะครับผมเลยราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อลูกครึ่งนะครับแนะนำว่าอยู่ฝั่งรองทีมเยือนดีกว่านะครับผมเชื่อว่าโรเซนบอกนะครับที่แข็งแกร่งกว่านะครับจะได้เปรียบที่เล่นในบ้านนะผมอาจจะเบียดเอาชนะทีมเยือนได้ครับแต่คงต้องยิงไม่ถึงเกณฑ์ราคาฝั่งต่อนะครับผมดังนั้นวัดไปที่บอลรองมีโอกาสเห็นรับทรัพย์มากกว่าครับอย่างคูซาเดอร์นะครับผม มาครับมาสรุปผลคู่ที่ สาม กันต่อเลยครับผมระหว่างฮัมมาปี้นะครับพบกับ เอฟ ซี ทเวนเต้ครับผมก็สำหรับเรทราคาหรือแฮนดิแคปคู่นี้นะครับเปิดมาทางด้าน เอฟ ซี ทเวนเต้ครับผมเป็นต่ออยู่ลูกครึ่งนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับแม้ว่าชื่อเสียงของทั้งคู่นะครับอาจจะดูผ่านๆตามมานะครับผมแต่ว่ายังไงทีมเยือนอย่างทเวนเต้นะครับก็ยังคงเหนือกว่ามากพอสมควรครับและมีโอกาสย้ำแค้นในเกมเล็กแรกสองได้นะครับอย่างสบายเลยครับผมด้านสภาพความพร้อมของทีมนะครับผมก็สมบูรณ์แล้วก็เหี้ยมโหดมากกว่าครับผมแต่ฟอร์มการเล่นครับยังไม่ส่อแววแผ่วแต่อย่างใดนะครับผมสอดคล้องกับเจ้าถิ่นอย่างฮัมมาบี้ครับผมที่ขุมกำลังตอนนี้นะครับสองหลักสองคนนะครับผมที่ยังคงบาดเจ็บอยู่นะครับแถมแนวรุกก็คิดว่าที่ดีที่สุดนะครับก็ยังเจาะแนวรับคู่แข่งลำบากนะครับผมแต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะครับคือแนวรับไม่สามารถรักษาคลีนชีทได้ครับผมได้เลยตลอดแปดนัดหนท้ายนี้นะครับทุกรายการนะครับบ่งบอกชี้ถึงปัญหาหลังบ้านครับที่ยังอาการสาหัสอยู่นะครับเมื่อพิจารณาเรทกับภาพรวมต่างๆครับยังยกให้อาคันตุกะเป็นเต็งวินในแมตช์นี้นะครับฟันธงไปที่ทเวนเต้ได้เลยนะครับเฮลั่นซอยแล้วก็พร้อมรับทรัพย์ครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับสามคู่ที่อาโนได้หยิบยกมาให้ในวันนี้นะครับก็หวังว่าจะถูกใจพวกพี่นักลงทุนทุกท่านเลยนะครับผมก็สำหรับสามคู่ที่อาโนได้หยิบยกมาให้ในวันนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตสรุปอีกทีแล้วกันนะครับผมว่าให้คู่ไหนไปบ้างนะครับคู่แรกนะครับมองไปทางด้านเดอร์ลี่ซิตี้ครับผมที่จะเก็บชัยชนะได้นะครับผมส่วนคู่ที่สองครับมองไปทางด้านโรเซนบอกครับแล้วก็ส่วนคู่ที่สามนะครับมองไปทางด้านทเวนเต้นะครับผมก็สำหรับสามคู่ที่อาโนได้หยิบยกมาให้ในวันนี้นะครับหวังว่าจะถูกใจพวกพี่นักลงทุนทุกท่านเลยนะครับผมแล้วก็พร้อมเฮรับทรัพย์ไปด้วยกันนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ยังไม่มีกลุ่มรับทีเด็ดนะครับเข้ามาในกลุ่มอาโนบอลเต็งได้เลยนะครับผมเพียงแอดมาตามนี้ได้เลยครับแอด ห้า สาม สอง คิว พี เอช แซด ดับเบิลยู นะครับผมรับทีเด็ดบอลได้ทุกวันครับกับกลุ่มอาโนบอลเต็งนะครับผมมีพี่ในกลุ่มนะครับร่วมอัปเดตบินให้ตลอดเวลาเลยครับโดยเฉพาะบอลสดนะครับไม่พลาดทุกนัดไม่พลาดทุกแมตช์แน่นอนนะครับผมในกลุ่มเรามีกิจกรรมด้วยนะครับเพียงมียอดฝากห้าร้อยบาทขึ้นไปนะครับผมลุ้นรับเสื้อฟรีไปเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับใครชอบใจนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้อาโนบอลเต็งนะครับผมก็วันนี้นะครับขอลาไปก่อนครับผม